เวลา 18:47 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายปิก้า ตาปิโอลา เอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในการนี้นางโอกา ชูเมโล ตาปิโอลา ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 19:02 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเมอี ชโลโม เอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในการนี้นางบราคา ชโลโม ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 19:23 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส 1 พฤษภาคม 2562 และชุดเหรียญเฉลิมพระเกียรติพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี 4 พฤษภาคม 2562 เหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย